ฝ้าหนาๆ กระลึกๆ ผิวหน้าหมองคล้ำ ผิวหน้าแพ้ง่าย ใช้ตัวไหนไม่เห็นผล ใช้ตัวไหนไม่ดีขึ้น เป็นฝ้าเป็นกระมานานนะคะ อยากมีผิวหน้าที่กระจ่างใสแบบคุณป้าวัย 50 ปีแบบนี้นะคะ อย่าเลื่อนผ่านคลิปนี้นะคะ สูตรนี้ทำมาสำหรับคนที่เป็นฝ้าเป็นกระโดยเฉพาะเลยนะคะ ครีมขมิ้นสดของเราแถมด้วยกันแดดแบบนี้ 1 แถม 1 ในราคา 99 บาทเท่านั้นนะคะ ครีมปลอดภัยมี อย. ใช้แล้วหน้าไม่แพ้ ไม่พัง ไม่แดงแน่นอนค่ะ ตัวครีมขมิ้นนะคะ ทาก่อนนอนนะคะ สลายฝ้ากระดีมากๆ 7 วัน 14 วัน เห็นผลชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็ตัวกันแดดของเรานะคะ มีบำรุงในตัวนะคะ กันแดดได้ 50 เท่าเลย ผิวหน้ากระจ่างใสไบรท์ตลอดทั้งวัน ไม่เป็นคราบ ไม่ตกร่องแน่นอนนะคะ ทาเสร็จแต่งหน้าออกไปทำงาน ออกไปทำสวนทำไร่ได้เลยนะคะ ปกป้องการเกิดฝ้าได้ดีมากๆนะคะ แนะนำเลยค่ะ อย่าเลื่อนผ่านนะคะ 1 แถม 1 99 บาท 3 แถม 3 290 บาท จัดส่งฟรีปลายทาง หรือว่าคุณแม่คุณป้าท่านไหนนะคะ คุณลูกคนไหนที่อยากซื้อฝากญาติพี่น้อง ซื้อฝากคุณแม่คุณป้า แนะนำเซตใหญ่ไปเลยนะคะ 5 แถม 5 390 บาท จัดส่งฟรีปลายทาง ดูสิคะ ผิวหน้าวัย 50 ปี ดีขนาดนี้คือดีมากๆเลยนะคะ นี่ใช้ไปประมาณ 2-3 เดือนแล้ว ผิวหน้าคือดีมาก แต่ก่อนแบบผิวหน้าแดง ฝ้ากระหนามากนะคะ อย่าเลื่อนผ่าน อยากมีผิวหน้าสุขภาพดีเหมือนคุณป้าวัย 50 ปี แนะนำเซตครีมขมิ้นสดและก็กันแดดนะคะ ปลอดภัยมี อย. แนะนำเลยค่ะ